สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้านตะวันบ้านน๊อคดาวน์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้เรามาทำการส่งที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นบ้านหน้ากว้างอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ สิบ เมตร สองห้องนอนใหญ่พร้อมห้องนอนพระและห้องโถงนะคะ เป็นงานฝาเฟี้ยมค่ะ อันนี้ลูกค้ามายกสูงนะคะ อยู่ที่ สองเมตร หกสิบห้า นะคะ ลอดล่างเราก็จะวางถี่ให้นะคะ ตีคิ้วตีบัวทาสีให้ทุกตัวนะคะ ตอนนี้ทีมงานของเราก็ดำเนินการที่จะทำสเตย์และเสาเทพื้นให้ลูกค้านะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ค่ะ เป็นงานฝาเฟี้ยมนะคะ เป็นบ้านที่ลูกค้านิยมชอบนะคะ ทรงสไตล์นี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ตัวด้านหลังลูกค้าก็จะมาต่อเติมเองนะคะ ตอนนี้ทีมงานของเราก็ทำสเตย์และเสาให้นะคะ ค่ะ ลอดลายทุกตัวเราก็จะวางถี่ให้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นตัวห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราก็จะใช้เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดวางตีตะข่ายให้นะคะ สองคูณแปดเราก็จะเต็มเลยนะคะ ตัวยาวเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ทีมงานก็กำลังทำสเตย์และเสาไปพื้นกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวซุ้มระเบียงตัวขึ้นทางบ้านนะคะ หน้ากว้างก็อยู่ที่สามคูณสองตัวซุ้มนะคะ เราก็จะขึ้นบันไดตรงนี้มาที่สามขั้นก่อนนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวซุ้มบันไดทางขึ้นนะคะ พอขึ้นซุ้มบันไดตรงนี้ก็จะเป็นขึ้นที่สามขั้นก่อนนะคะ แล้วก็จะมาขึ้นที่เจ็ดขั้นนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดนะคะ ตีบางขั้นให้นะคะ มีตัวซุ้มขึ้นไปขั้นหนึ่งนะคะ ซุ้มตัวนี้ก็จะกว้างอยู่ที่สามคูณสองนะคะ ทีมงานของเราก็เก็บรายละเอียดของสีกันอยู่นะคะ เป็นประตูบานเปิดนะคะ อันนี้ลูกค้าก็อยากได้เป็นบานเปิดนะคะ เข้ามาห้องโถงนะคะ ห้องโถงใหญ่เลยนะคะ กว้างสามคูณห้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ห้องที่หนึ่งก็กว้างอยู่ที่สามคูณสี่นะคะ เรามีช่อง service เดินสายไฟร้อยท่อ ลงท่อกันปลวกให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ก็จะมีห้องที่สอง ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้เดี๋ยวลูกค้า จะปูกระเบื้องใส่สุขภัณฑ์เองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่สามนะคะ ค่ะ ห้องที่สามนะคะ ค่ะ อันนี้ เข้าไปก็จะเป็นห้องที่สี่นะคะ ตอนนี้ทีมงานเราก็ทาสีให้แล้วนะคะ ห้องที่สี่ก็จะเป็นห้องพระนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นห้องพระนะคะ กว้างอยู่ที่สองเมตรคูณสามเมตรนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นประตูบานเปิดนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นประตูเปิดออกนะคะ ฝ้าหลุมนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจผลงานของร้านตะวันบ้านน๊อคดาวน์สามารถติดต่อได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ สอง เก้า สอง หก สาม หรือเข้าไปดูในหน้าเพจของร้านตะวันเราได้นะคะ พื้นเราจะเป็นไม้พื้นยาวแผ่นใหญ่นะคะ จะไม่ได้ต่อไม้นะคะ ทุกแผ่นนะคะ สวยงามเลยค่ะ วันนี้ทีมงานเราก็ดำเนินการทาสีให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นงานฝาเฟี้ยมนะคะ มีช่องเซอร์วิสให้นะคะ อันนี้เป็นฝ้าหลุมนะคะ สวัสดีค่ะ